ครับวันนี้ผมจะมาให้ชมนะครับ เหรียญสมเด็จพระสังฆราชปุ่นนะครับ ผมวัดกำแพงแลงนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ เหรียญนี้ผมว่าเพิ่งได้มานะครับ พร้อมตลับลงยาเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ผม นี่ ครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังองค์พระนะครับ ผม อันนี้ตลับเงินลงยานะครับ ผม นี่สวยๆเลยนะครับ ผม ได้มาไม่แพงนะครับ ผม แค่ตลับก็คุ้มแล้วนะครับ ผม ครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ผม เป็นเหรียญที่ดีราคาถูกเลยนะครับ ผม จะบอกให้นะครับ ผม พุทธาภิเษกยิ่งใหญ่มากนะครับ มีเกจิร่วมเสกถึงหนึ่งร้อยแปดรูปเลยนะครับ ผม เช่น หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อเงินวัดดอนยีหอม หลวงปู่หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ ครับ เป็นของดีที่ราคาถูกนะครับ ผมเลยมาแนะนำให้เพื่อนๆได้เก็บกันนะครับ ถ้าเก็บได้นะครับ หลักร้อยนะครับ ราคา ราคาไม่ได้แรงเลยนะครับ ผม แต่พุทธคุณหลักล้านนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ ผม เก็บได้เก็บเลยนะครับ ผม นี่แหละครับ ผม เหรียญสมเด็จพระสังฆราชปุ่นนะครับ วัดกำแพงแลงนะครับ ผม จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ผม ครับ ขอบคุณนะครับ ผมที่รับชมนะครับ